สวัสดีทุกคนเราชื่อตะนะ แต่วันนี้ไม่ได้จะมาเล่าเรื่องของตัวเองหรอก แต่จะมาเล่าเรื่องของเพื่อน ก็คือไอเนี่ยแหละ มันชื่อกาย ผู้ชายที่แม่งฝังใจกับผู้หญิงคนเดียวคนเดิมมานานหลายปี และแม่งก็อกหักกับผู้หญิงคนนี้แบบไม่มีหยุด ซึ่งไอ้ผู้หญิงที่ทำให้ไอ้กาย move on เป็นวงกลมแบบนี้ก็คือ อีจูน น่ารักใช่ไหมล่ะ ก็ไอจูนอ่ะมันเป็นถึงดาวคณะ เป็นลีดมหาลัย มีผู้ชายมาแปะหัวใจใน ไอ จี ให้เพียบ อ่ะดูเนี่ย ยอด follower มัน ครึ่งหมื่นนะครับ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ ขนาดเป็นคนไม่สนใจอะไรเลยแบบไอ้กายเนี่ย ได้สบตาเขาครั้งเดียว ยังรักเขาอย่างกับหมา แต่พอจะเดินหน้าจีบนะ แม่งก็โดนปาดไปครั้งที่หนึ่ง โดนปาดไปครั้งที่สอง โดนปาดไปครั้งที่สาม แม่งดูจะไม่มีจังหวะสมหวังเลยเพื่อนกู จนวันหนึ่งนะครับ ไอ้กายมันก็เดินมาบอกผมว่า กูตัดใจได้แล้วว่ะ แต่พอตัดภาพไป มึงก็ดันไม่ชอบเขาเหมือนเดิมมาละเพื่อน กูก็ไม่รู้จะช่วยมึงยังไง เพราะว่าศัตรูหัวใจของมึงแม่งโคตรแข็งแกร่งเลย สิ่งเดียวที่เพื่อนดีๆอย่างกูจะช่วยมึงได้ก็คือ ฝากทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้ไปถึงไอจูนทีครับ มันจะได้รู้ว่ามีหมาตัวหนึ่งเฝ้ารอมันอยู่บรู